เทคนิคดีมากเลยนะครับ แล้วก็
ร้องแบบว่ารุ่นใหม่อะรุ่นที่แบบ
เออ
อืม
นิยมร้องกันแบบในสไตล์แบบอย่างเงี้ย
มี
ใช่
มันจะมีแบบมันขึ้นนาสิกเนาะ
คำว่าเรื่อยไปเนี่ยแอบเห็นความเป็นตัวของตัวเองที่นำมาใช้ได้อย่างเขาเรียกว่าไม่พร่ำเพรื่อ
อืม
เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งอารมณ์ในการนำเสนอเพลงนี้มิ้งถือว่าเป็น มืออาชีพคนหนึ่ง
วันนี้ถือว่าแบบมิ้งถ่ายทอดออกมาได้ได้น่ารักแล้วก็แบบแล้วมีเสน่ห์มากเลยอะสวย
อืม
แต่อีกอย่างหนึ่งเขาก็
ด้วย
อืม
ร้องแบบตรงคีย์มากเลยนะแทบจะไม่มีคำไหนที่เพี้ยนเลยนะ
หรออ่า
อืมเอิญ
อืม
ไม่เป๊ะ
เอิญอะไรอย่างเงี้ยเนาะเปาว่าไง
น่ารักอ่ะคือบางคนเนี่ยอาจจะเตรียมท่าทางมาเนาะอาจจะต้องเดินไปตรงนี้เดินไปตรงนี้แต่ถ้าเกิดอารมณ์เพลงมันได้แล้วอ่ะไม่
ครับ
move ก็ได้นะยืนร้องเฉยๆแล้วแล้วส่งอารมณ์แบบนี้มันมันก็
ใช่
อืม
ดีไปอีกแบบ
อืม
นะคะแล้วก็เป็นคนที่เสียงเท่
ครับ อืม
สไตล์ชัดเจนมาก ad-lib อะไรคือมาเป็นตัวของตัวเองมากๆ
ครับ ครับ ขอบคุณท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
หน้าตาน่ารัก
เรามาดูที่คะแนนโน้ตประหารกันครับ คุณติ๊กครับให้กี่คะแนนครับ
ผมว่าจะให้สักห้า
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาไปเลยห้าครับอืม
ห้าค่ะ
ขอบคุณครับ โน้ตประหารได้เต็มไปเลยสิบห้าคะแนนรวมเป็นหกสิบแปดคะแนนฮะ ขอบคุณคุณมิ้งครับขอบคุณ